สวัสดีครับ ผมมนตร์ชัยคมในฝักนะครับ วันนี้ นะครับมาชมไม้ ลายสวยๆกันนะครับ เพราะว่าผ่า ให้ชมกันไปเมื่อวานแล้ว นะครับ ก็จะเอาผลงานที่ผ่า มาให้ชมกัน นะครับ อย่างที่บอกกันนะครับ เป็นเศษไม้ นะครับที่ชาวบ้านเขาไม่เอาแล้วนะครับ ที่เขาไม่เอาไม่ใช้แล้ว นะครับ เป็นพวกเศษรากไม้ตอไม้อะไรพวกนี้นะครับ เราก็เอามาผ่า นะครับ มา สร้างสรรค์ผลงานเป็นด้ามมีดฝักมีด นะครับ เพิ่มมูลค่า ให้กับ วัสดุเหลือใช้พวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นวัสดุที่ ถูกทิ้งแล้วนะครับ ก็จะถูกทำลายไปโดยการเผาไฟ นะครับ เผาถ่านบ้าง เผา ก่อไฟให้วัวไล่ยุงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ชาวบ้านเขาก็ให้มาแล้วก็มีน้องๆ มีน้องนะครับ จาก ต่างจังหวัดนะครับ ส่งมาให้ นะครับ เผื่อที่จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ เหมาะกับงานของเรา นะครับ เขาก็จัดส่งมาให้เขาขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ชุดแรกนี้นะครับ เป็นไม้ ชิงชันนะครับ เป็นไม้ชิงชัน นะครับ เตรียมผ่าไว้มีสองชุด นะครับ ก็ลายที่สวยแล้วก็เป็นไม้ที่ กระพี้นะครับ ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ กระพี้ค่อนข้างจะเก่ามี ลาขึ้นนะครับ มีลายลาเกิดขึ้น นะครับ ซึ่งก็เป็นลาย ลาแบบ ธรรมชาตินะครับ ที่ พอทำประกอบตามฝักแล้วก็ มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ พวกลายลาที่จะติดตามกระพี้ไม้นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นส่วนด้ามของไม้ ชิงชันที่เตรียมไว้นะครับ ลาย ค่อนข้างจะสวย นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไม้มีตำหนิไม้อะไรที่เขาไม่เอานะครับ มีรอยแตกบ้าง มี อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เป็นรอยไม้ผุ ไม้อะไรที่เขาใช้ประโยชน์ ไม่ได้แล้วนะครับ ที่ผ่าเมื่อวานอีกชุดหนึ่งก็เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นไม้ประดู่ เป็นพวกตอไม้รากไม้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เตรียมไว้ทำด้าม นะครับ เตรียมไว้ทำด้าม ครับ ชุดนี้ก็ด้ามนะครับ ชุดนี้จะเหลืออีกสองชิ้นนะครับ ชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่อยู่ติดกัน นะครับลายก็จะจัดจ้าน อันนี้ก็ไม้ด้ามนะครับเป็นส่วนรากของประดู่นะครับ ลายเข้มชัดเจนเลยนะครับ สีก็ค่อนข้างจะเข้มนะครับสีจะแดงจัด นะครับไม้ชุดนี้ไม้ประดู่ชุดนี้สีแดงจัดเข้มจัด อันนี้ก็ไปทำด้ามนะครับด้ามมีดเล็กได้นะครับด้ามมีดขนาด ห้านิ้วสี่นิ้วห้านิ้วได้อยู่นะครับก็อาจจะลักษณะทรงแบบนี้นะครับ เป็นเศษไม้ทั้งนั้นนะครับเป็นเศษไม้ตอไม้ทั้งนั้นนะครับไม้จะออกมาไม่สมบูรณ์ไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เราก็ทำตามรูปแบบรูปทรงของไม้ไป นะครับตรงไหนส่วนไหนตรงไหนดีก็ทำ ตรงไหนไม่ดีก็ตัดออก นะครับลายสวยมากเลยนะครับ อาจจะติดปุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับมีปุ่มบ้างไม่มีปุ่มบ้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลาย นะครับก็จะเกิดจากความพิการของไม้นะครับไม้จะเป็นไม้พิการนะครับเป็นไม้ที่มีแผล มีตำหนิ นะครับก็จะเกิดความ งดงามตามธรรมชาตินะครับ อันนี้จะติดปุ่มเยอะนิดนึงนะครับ ชุดนี้มีสี่แผ่น นะครับสี่แผ่นก็ทำมีดเล็กได้ สี่เล่มนะครับแผ่นละแผ่นละเล่มเลยนะครับเพายาวนิดนึง นะครับ ลายค่อนข้างจะ จัดจ้าน ครับเป็นลายแปลกประหลาดนะครับบางทีเราจินตนาการไป มองเป็นรูปต่างๆได้เลย นะครับ เขามีเสน่ห์อยู่ในตัวนะครับเรื่องของลายไม้มีเสน่ห์อยู่ในตัว นะครับ สีเข้มมากนะครับ อันนี้ลองทาเชลเล็กไปนะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับถ้าเราทำเสร็จแล้วก็สีก็จะประมาณนี้สีจะ สดนะครับสีจะแดงสด นี่ครับมันจะคู่กันแบบนี้นะครับ ไม้มันติดกันแบบนี้นะครับเราผ่าออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับผ่ากันไปเมื่อวานนะครับหนา ความหนาหนึ่งเซนนิดๆนะครับหนาไม่พอมากนะครับเป็นมีดเล็ก นะครับ ก็คงจะใช้หน้านี้นะครับที่จะทำ ฝัก นะครับ เพราะเป็นหน้าที่ประกบกันจากด้านนี้นะครับ เราก็จะด้านหน้านี้ออกนะครับลองลองลงเชล็กใบมะเช้า นะครับสีก็จะต่างกันนะครับจาก เดิมๆเลยที่เรายังไม่ได้เคลือบเงายังไม่ได้ลงสีอะไรนะครับพอถูกสีปุ๊บมันก็สีก็จะเปลี่ยนไป นะครับ ลาย สวยสวยจริงๆนะครับไม้ชุดนี้ต้องยอมรับว่าลายสวยมาก สีเข้มมาก นะครับสีจัด เพราะไม้แต่ละป่าจะไม่เหมือนกันนะครับไม้แต่ละท้องที่ไม้แต่ละจังหวัด นะครับเป็นไม้ชนิดเดียวกันก็จริงนะครับเป็นไม้ประดู่ แต่อยู่ละคนละพื้นที่นะครับที่ดินก็อาจจะแตกต่างกันไป นะครับก็จะสีลายแตกต่างกัน นะครับเศษเล็กเศษน้อยเราเก็บไว้หมดนะครับทำมีดเล็กได้นะครับมีดขนาดสี่นิ้ว อะไรได้อยู่ นะครับ เพราะว่าลายมันสวยเราก็ต้องพยายามเก็บให้มากที่สุด นะครับบางครั้งไม้ที่มีแผล นะครับที่มีแผลลักษณะนี้นะครับที่แหว่งไปอะไรไปเนี่ยบางทีเราอาจจะ ใช้เทคนิคของการ เทน้ำยาเรซินนะครับเทน้ำยาเรซินช่วยนะครับเป็นการแต่ง ที่สวยไปอีกแบบอีกแบบอีกแบบหนึ่งนะครับที่สวยแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับตรงที่ มันมีรอยแหว่งนี้เราอาจจะใช้เรซินช่วยนะครับเทให้มันเต็ม นะครับเพราะว่าเรซินก็มีความคงทนนะครับมีความแข็ง นะครับติดกับเนื้อไม้ได้ดีไม่ต้องกลัวหลุดนะครับพอช่างเคยทำมาแล้วนะครับ มันก็จะใช้ได้ทั้งแผ่น นะครับ เมื่อเราเทเรซินไปแล้ว นะครับท่านใดที่มีไม้ที่เป็นแผลไปแล้วอย่าไปทิ้งนะครับ ซื้อเรซินมาเท มาอุดรูรั่วนะครับก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันมีหลากสีนะครับเรซินเดี๋ยวนี้มีสีผสมมีวุ้นผสมให้เป็นวุ้นปุ่มเป็นอะไรได้หมด นะครับสามารถที่จะตกแต่งได้ อย่าไปทิ้งนะครับเสียดาย นะครับเป็นรากไม้นะครับรากไม้ นะครับก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับรากไม้ อันนี้จะเป็นส่วนของกระพี้นะครับกระพี้แต่ว่าติดปุ่ม นะครับติดปุ่มติดลาย นะครับลายจะเป็นลายในเนื้อไม้เราดูแบบนี้จะไม่ค่อยออกนะครับ เราจะมองไม่ค่อยชัดนะครับพอทำเสร็จแล้ว เคลือบน้ำมันนะครับเราถึงจะเห็นลายมันจะขึ้นเด่นชัดขึ้น นะครับคู่นี้ก็ติดแก่นเล็กน้อยนะครับ ติดแก่นพอสวยงาม นะครับแล้วก็มีลายวุ้น ลายปุ่มติด นะครับก็มีสีที่เข้มอ่อน ไล่ไปนะครับแล้วก็เป็นส่วนของกระพี้ นะครับสวยครับไม้ชุดนี้สวยมากนะครับก็จับจองกันได้นะครับสนใจสั่งจองกันได้ นะครับทาง ติดต่อมาทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับมนตร์ชัยคมในฝักนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเราจะมี คลิปมาให้ชมแบบนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคลิป ประเภทที่ว่าจะแนะนำความรู้นะครับเทคนิคและวิธีการ ทำด้ามมีดฝักมีด ด้ามขวาน นะครับ เราก็จะมีคลิปแนะนำกันอยู่ทุกๆอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละ สองสาม คลิป นะครับ แล้วก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ เคลือบเงาบ้างอะไรบ้างนะครับการขัดการใช้กระดาษทราย ครับการใช้เลื่อยผ่าไม้ นะครับก็จะมี คลิปออกมา ให้ชมเพื่อแบ่งปันความรู้กันนะครับ แต่ถ้ามีผู้ที่สนใจอยากได้นะครับอยากจะได้จับจองเป็นเจ้าของ นะครับก็ลองติดต่อมานะครับทักมาทาง ช่อง YouTube ก่อนก็ได้นะครับแล้วขอเบอร์โทรศัพท์ นะครับหรือว่าขอ Facebook ถ้าเป็น Facebook จะสะดวกมากเลยนะครับถ้าเป็น Facebook จะสะดวกมาก จะ ได้ทักทายพูดคุยกันแล้วก็จะได้เห็นภาพ นะครับส่งคลิปส่งภาพอะไรให้ดูตาม inbox ได้นะครับก็จะสะดวกนะครับติดต่อกันได้สะดวกนะครับสอบถามราคา นะครับมีดขวานอะไรต่างๆ เพราะว่าท่านถามรวมๆมาบางทีบางครั้งมันมันตอบยากนะครับมันตอบยาก เพราะว่าราคาแต่ละชิ้นแต่ละขนาดมันไม่เหมือนกันทั้งชนิดของใบมีดชนิดของใบขวานชนิดของไม้นะครับไม้แต่ละชนิดก็ราคาแตกต่างกันไป นะครับคืออย่างไม้พวกนี้เป็นไม้หายาก นะครับที่นานๆเราจะได้มาครั้งหนึ่ง นะครับหรือว่าไม้ที่มีพื้น อยู่ทั่วไป นะครับราคามันก็จะถูกลงไปอีกนะครับ ก็ ติดตามได้นะครับมนตร์ชัยคมในฝักหรือว่าช่องทาง Facebook มนชัยพรพนมวันช่วยเพน นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับลองติดต่อสอบถามกันมาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับให้ชมเพียงแค่นี้สวัสดีครับ